ใต้ตาลึก ร่องแก้มลึก แต่ไม่กล้าไปฉีดฟิลเลอร์ กลัวว่าจะไม่ธรรมชาติ หมอจะแก้ปัญหาเคสนี้ยังไง ประสบการณ์ส่วนตัวที่หมอเจอนะ คนต่างชาติคนฝรั่งนะครับ จะมี สอง กลุ่ม กลุ่มแรกไม่กลัวการฉีดหน้า ฉีดจัดเต็มจนบางทีดูล้นดูไม่ธรรมชาติ กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่กลัวการฉีดหน้าสุดๆเลย กลัวว่าฉีดออกมาแล้วหน้ามันจะดูล้นดูไม่ธรรมชาติเหมือนกลุ่มแรก ล่าสุดก็บินมาจากสวิตมากับแฟนที่เป็นคนไทย แล้วแฟนที่เป็นคนไทยติดตาม TikTok หมอซี ก็เลยชวนให้มารักษาเรื่องใต้ตาลึกเรื่องร่องแก้มกับหมอซี หมอซีก็ประเมินปัญหาแล้ว แล้วก็ช่วยวางแผนเรื่องของการรักษาเพื่อจะลดความเสี่ยงจากความไม่ธรรมชาติ นี่คือรูปของคนไข้จริงที่อนุญาต
เริ่มมีใต้ตาลึก ร่องแก้มลึก มีริ้วรอยกินลึกบริเวณหน้าผาก บริเวณขมวดคิ้ว บริเวณหางตานะครับ
ใครที่มีปัญหาเหมือนกันใต้ตาลึก ร่องแก้มลึก แต่กลัวการไปฉีดหน้ากลัวการฉีดฟิลเลอร์ ถ้าใครเป็นเหมือนกันช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอซีกันนะ
นี่คือภาพหลังการรักษาทันทีครับ คุณหมอในทีมหมอซีนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงนะครับ เวลาที่ผิวชั้นบนของเราแน่นขึ้น จะทำให้ใต้ตาเรียบเนียนขึ้น ร่องแก้มเรียบเนียนขึ้น ผิวเด้งมาก แล้วถ้าอยากจะฉีดฟิลเลอร์จริงๆ อย่าไปฉีดอัดเข้าไปที่บริเวณใต้ตาที่บริเวณร่องแก้ม บางทียิ่งฉีดเยอะๆ ยิ่งล้น ยิ่งดูไม่ธรรมชาติ เคสนี้นะครับ หมอซีฉีดฟิลเลอร์เสริมกระดูกครับ เสริมกระดูกบริเวณขอบเบ้าตาใช้แค่ ศูนย์จุดห้า ซีซี เสริมกระดูกบริเวณร่องฟันเคี้ยวใช้แค่ ศูนย์จุดห้า ซีซี ครับ ฟิลเลอร์ฉีดให้น้อยแต่ว่าฉีดให้ลึกครับ เวลาที่ผิวชั้นบนเราเด้ง มันจะประหยัดการฉีดฟิลเลอร์ ประหยัดการฉีดโบ ไม่ต้องไปอัดไขมันหน้าเสี่ยงหน้าล้นหน้าบวมหน้าไม่ธรรมชาติ เวลาเราดูโฆษณาเราจะไม่เห็นตัวเลขงานวิจัยนี้ พลังงานที่ดีที่สุดในการซ่อมผิวชั้นบนเขาเรียก monopolar อาร์ เอฟ หรือว่าคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียว หมอซีใช้ ArBeaute ครับ หัวยิง ArBeaute เขาจะกระจายพลังงานเป็นรังผึ้งทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บ ถ้าจะฉีดอะไรเข้าหน้าหมอซีใช้ฟิลเลอร์เบราโชของสวิตงานวิจัย ยี่สิบ ปีนะครับ และหมอซีได้รับรางวัลชนะเลิศเอเชียแปซิฟิกจากบริษัทเมอร์สนะครับนะได้รับเชิญให้บินไปที่ปารีสนะครับ ไปร่วมงานประชุม อิมแคส ร่วมกับคุณหมอจากหลากหลายประเทศทั่วโลกนะ ได้เจอคุณหมอเก่งๆ ได้พูดคุยกัน ได้แลกเปลี่ยนความรู้ จะเอาความรู้ดีๆมาแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆนะครับ หมอซีไม่เอาเงินไปโฆษณา ไม่เอาเงินไปจ้างดารา สู้เราเอาเงินที่ต้องโฆษณา สู้เราเอาเงินที่ต้องจ้างดารามาเพิ่มวงเงินให้กับคนไข้ เท่ากับทุกการรักษาประหยัด สี่สิบเปอร์เซ็นต์
และถ้าใครมีคำถามอยากจะถามหมอซีเพิ่มเติมไปที่หน้าโปรไฟล์ แล้วก็กดฝากคำถามที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอซีได้เลยนะ แล้วถ้าใครมีเพื่อนๆที่กำลังจะไปฉีดใต้ตากำลังจะไปฉีดร่องแก้ม อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆได้มาดูกันก่อนนะครับ